สวัสดีครับชมรมทุเรียน100สายพันธุ์นะครับวันนี้พามาดูต้นสาริกานะครับ โอ้ต้นโตมากนะครับ ดูครับดูขนาด
สุดยอดสุดยอด
วันนี้น้องติ๊กพามาดูต้นทุเรียนนะครับสาริกานะครับเหลือไม่เยอะแล้วนะครับเป็นช่วงปลายฤดูแล้วนะครับ ดูนะครับดูขนาดความสูงนะครับ ดูขนาดความสูงนะดูขนาดต้นนะครับ ดูขนาดต้น ต้นโตมากนะตรงนี้เป็นภูเขาหน่อยนะครับ มันจะชันนะครับนายแบบครับนายแบบครับน้องติ๊กคนพาต้นใหญ่มากนะครับ ต้นประมาณ2 คนโอบนะครับ
สองคนโอบ
ประมาณ2 คนโอบนะครับโดยประมาณนะครับ
มันจะเป็นต้นแรกๆเลยครับที่
ไป ที่เสียบนะ
เสียบยอดเสียบยอด
ที่เอามาจากต้นแม่ต้นแม่เดิมตายแล้วนะครับเสียแล้วนะครับเสียแล้ว
ตายแล้วตายตาย
เป็นรุ่นแรกๆแล้วก็ ดูกิ่งนะครับ กิ่งยาวประมาณ10 กว่าเมตรนะครับ นี่หนึ่งกิ่งนะผมคะเนแล้วน่าจะประมาณทุเรียน1 ต้นนะครับ เสียดายนะครับไม่ได้มาถ่ายตอนที่ว่ามันดกๆนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นตัดจะหมดแล้วนะครับ เหลือนิดหน่อยแล้วนะครับเหลือนิดหน่อยแล้วนะครับ ต้นโตมากนะครับต้นโตมากเดี๋ยวต้องเก็บ รูปถ่ายไว้แล้วนะครับ แบบนี้ น่าสนใจมากครับน่าสนใจมากดูกิ่งนะครับดูกิ่งนะครับ วงรอบกิ่งหน้าประมาณ 30 เซนติเมตรนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับโดยประมาณนะครับ1 ฟุตนะครับกิ่ง1 ฟุตนะครับโตมาก ยาวผมคะเนด้วยสายตาประมาณ10 กว่าเมตรนะครับ ยาวมากนะครับ ผมว่า กิ่งที่ยาวที่สุดผมว่า ดูนะครับ มีอาจจะถึง15 เมตรได้นะครับกิ่งยาวมากนะ ขนาดความสูงก็น่าจะเลย40 เมตรนะครับ โตมากครับทรงกิ่งนะครับกิ่งยาวนะครับทุเรียนสาริกาลักษณะการแตกกิ่งจะรอบทิศนะครับ4 ทิศทางครับเป็นทุเรียนที่แต่งกิ่งตัวเองนะครับสวยมากนะครับเราไม่ต้องแต่งอะไรมากนะครับ
อันต้น
เป็นต้นที่สวยมากเลยนะครับ สาริกานะครับกระปงนะครับพังงานะครับตรงนี้บ้านปลายวาใช่ไหม
ใช่ครับบ้านปลายวาหมู่สองตำบลหมอก
บ้านปลายวา นะครับผม ตรงนี้ไม่ได้เป็นตำบลกระปงนะครับผมไม่ได้เป็นตำบลกระปงนะครับแต่ว่าเป็นอำเภอกระปงต้นใหญ่มากนะครับต้นใหญ่มาก สวยงามมากนะครับ
เกี่ยวยากมาก